ภาษาอย่างที่เจ้าเว้าอยู่นี่
กลอสโร
กอสโร
เออ
ภาษากอสโร
กลอสโรภาษาบรู
ภาษาบรู
กอดชะ
กอดเชาะ <laughs> กอดเชาะนี่คือตำเข่านะครับเด้อ อ่ะหนึ่งเข่าเนี่ยว่าแน่ใดหนึ่งเข่า
พัดด้วย
ฮอตด้วย เออ อ่ะตำบังฮุงนี่ว่าแน่ใด
กระชม
กระสม
เออ
คอยมักเจ้านี่ว่าแน่ใด
กุยบนไม้
กวยเบิ่นไหม
เออ
โอ้โหนี่ครับ ฟังเอาเด้อภาษาบรู <laughs> ผมกะ
ไม่ไอ้เง่ไอ้ง่ายตุกี้เยากีตาไอ้พนายบรู
เนี่ย ฟังครับเพิ่นเว้าเพิ่นพันเพิ่นคุยกันผมก็มือตึบมันเนาะ <laughs> ฟังบ่รู้เรื่อง ตุกวิถีลาวนี่ครับนี่ครับ
โอ้
นี่ครับ นี่ครับตุกวิถีลาวครับ
ครับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อ FC คนล่าฝัน ชาแนลแม่นบ่
คนละ ตอนนี้เขาก็เดินทางออกจากเมืองตะโอยมาแล้วครับ นี่คือทางไปเมืองนอง เขาก็จะไปเมืองนองบัด เมืองนองก็จะเป็นแขวงสะหวันนะเขตนะครับ เมืองตะโอยเนี่ยก็จะขึ้นแขวงสาละวันนะครับ เป็นลาวใต้ แต่ว่าเมืองนองเนี่ยสิ เป็นลาวกลางนะครับแขวงสะหวันนะเขต นี่บรรยากาศทาง จากเมืองตะโอยนะครับไปเมืองนอง เจอทางลูกลังครับ นึกว่าจะเป็นทางลาดยางบ่แมนครับ ทางลูกลังกับมี ก็ไปอีกจัก ไกลเติบไปที่พอทางดับมันละ นี่ครับ ชมบรรยากาศทาง จากเมืองตะโอยนะครับลัดมาใส่เมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ที่ลัด ให้ลัดสวนลัดป่ามานะครับ นึกว่าจะบ่เจอทางแดงก็เจอ ผมเคยมานะครับ แต่ก็ต้องได้ไปแล้วครับ มาแล้วก็ต้อง เดินหน้าต่อละ วันนี้อาจจะไป พักเมืองนองนะครับ ทีแรกว่าจะพักเมืองตะโอย ยังบ่ค่ำครับ ตะเวนยังอยู่สูงอยู่ 3 โมง กว่า พักเมืองน้องกับท่านอยู่ นะครับผมมีโอกาสได้เข้ามาบ้าน ตุ้มลี่ไฮนะครับบ้านตุ้มลี่ไฮ นี่ครับเป็นเมืองตะโอ้ยเนาะเมืองตะโอ้ยเนาะ มาเห็นบรรยากาศเพิ่นตำเขานี่ครับว่าสิมาทายผู้นี่ผู้สูบยาเด้ออ่ะนี่บรรยากาศบ้านตุ้มลีไฮเนาะ อ่ะสูบดู นี่ครับไม่
ไม่ชุบเด้ออย่าปัด
ฮะ
อย่าปัดมันมัน
อย่าปัดว่าติ สูบนี่แปลว่าอย่าปัดบ่
บ่ละว่าหมดไผ
หมดไฟ โอ้ยอย่าปัดนี่หมดไฟ <laughs> ถ้าสูบนี่ ว่าได้ไดถ้าสูบนี่
ชุบเรียก
เรด กินข้าวได้ว่าได้ได
จะด้วย
จะโดย กินน้ำเด้
หวยดอก
งวยเด้อ งวยดะบ่ งวยดะ กินน้ำนี่งวยดะ นี่ครับบรรยากาศบ้านตุ้มลีไห่เนาะ ตุ้มลีไห่ มาเห็นพี่น้องเพิ่นนั่งซุ่มแซวกันอยู่แต่ลางเฮือนแล้วก็ตำข้าวพร้อมนะครับ นี่ก็เลยสิมาเก็บภาพบรรยากาศเพิ่นตำข้าวตำแล้วเพิ่นก็สิฟัด ฟัดแล้วเพิ่นก็สิตำอีกตำจนได้เป็นเม็ดข้าวสารแม่นบ่ ฟังคำลาวออกอยู่ดอกเนาะ
คำลาว
ฟังได้อยู่ดอกเนาะ อันนี้ภาษาหยังเพิ่นเอิ้นอยู่นี่ภาษา หยังที่เจ้าเว้าอยู่นี่
กลอสโร
กอสโร
เออ
ภาษากอสโร
กลอสโรภาษาบรู
ภาษาบรู โอ้ภาษาบรูครับนี่ครับ
ภาษาลาวก็ตำข้าว กอดเชาะ
กอดเชาะ <laughs> กอดเชาะนี่คือตำเข่านะครับเด้อ ภาษาบรูเพิ่นอยู่แถวนี้เพิ่นบอกภาษาบรูเนาะ กอดซะเนี่ยตำเข่า
ตำข้าวเร็วตำกะกอดเชาะ
กอดเชาะ
ตำละหวดอย่าหวดละจ้า
หัวละจ้าเนี่ยแปลว่าหยัง
อย่าจ้าละปะเกระ
<laughs> อ่ะหนึ่งเข่าเนี่ยว่าแน่ใดหนึ่งเข่า
ฮอดด้วย
ฮอตด้วย ตำบังฮุ่งนี่ว่าแน่ใด
กระส้ม
กระส้ม
เออ
อ๋อ
กระส้มฮุก
คอยมักเจ้านี่ว่าแน่ใด
กุยบนไม้
กวยเบิ่นไหม อ๋อนี่ครับ ฟังเอาเด้อภาษาบรู ผมก็
ไม่ไอ้เง่ไอ้กญายตุกี้เยากิตาไอ้พนายบรู
เนี่ยฟังครับเพิ่นเว้าเพิ่นพันเพิ่นคุยกัน ผมก็มืดตึบมันเนาะ <laughs> ฟังบ่รู้เรื่อง นอกจากสิเว้าภาษาลาวใส่กัน เพิ่นก็ฟังคำลาวออกอยู่ แต่เวลาเพิ่นคุยกันเพิ่นก็คุยภาษาบรูเนาะ ภาษาบรู นี่เมืองตะโอ้ยครับ บ้าน ตุ้มลีไฮ เมืองตะโอ้ย ตอนนี้ ผมผ่านมาก็เลยแวะเข้ามา รีวิวหมู่บ้านเพิ่นให้เบิ่งนะครับ ใส่ละผู้สาวตำเขากันไปใส่ซ้ำ
เฮือบนั่งอย่าผู้สาวยัน
อ้าวผู้สาวย่าน เอาตำดูผู้นี่อยากเบิ่งตำข้าว
ตำมันละวะ
ตำเบิ่งดู สิให้ FC ได้เบิ่ง
แลนจ่ายประ
ทั่วโลกพุ่นเด้ เห็นทั่วโลกเด้ บ่แม่นเห็นแต่ในบ้านเฮาเด้ วิถีชีวิตนี่นะครับ วิถีชีวิตของพี่น้องชาวชนบทลาวเฮา นี่ก็สิเห็นบรรยากาศการตำข้าว นี่ก็ไปตักน้ำแม่นบ่
ตักน้ำ
ตักน้ำมากินบ่ อยู่ไสล่ะ ตักอยู่ไส
เซ
น้ำเซบ่ เอากินน้ำเซบ่
กินน้ำเซ
เอา บ่มีส้าง บ่มีอันนั้นบ่
บ่มี
มันบ่ขุ่นติ
เดี๋ยวพระมาตะ
อิหยังเกาะ เอามา อาจจะเว้าคำลาวดูบัดนี้
บ่มีเงินอยากสร้างน้ำสร้าง
เอ้า หลวงเพิ่นบ่มาสร้างให้ติ บ่มาขุดมาเจาะให้ติ
เพิ่นเจาะก็เอาประ
หลังบ้านเพิ่นคือสิมีน้ำบ่อบาดาล มีน้ำโยก น้ำหยังหั้นนะ
บ่มี
น้ำบาดาลน่ะ
น้ำบาดาลก็มี
แน่ มันบ่แซ่บบ่ อันนั้นบ่
บ่แซ่บ โยโย่
โยโย่ โยโย่นี่แปลว่าบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
อ๋อ คันแซ่บเด้แปลว่าจั่งใด
โยโย่ ติว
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 เอ็ดแก
<laughs> นี่ซ้ำผมมาศึกษามาเรียนรู้ภาษาเพิ่นเด้อครับเด้อ ภาษาบรู นี่ครับ <laughs> ก็เลยอยากสอเพิ่นให้ FC เฮาได้ฟังเนาะครับเนาะ ว่าภาษาบรูทางเมืองตะโอ้ยเพิ่นเว้าแนวใดเนาะครับนี่ ถามว่ากินข้าวแนวใด กินน้ำแนวใดเนาะครับ เพิ่นก็เว้าให้ฟังแล้วเนาะครับ ผมก็จำบ่ได้ดอก ก็ฟังเอานะครับ FC บ้าน <laughs> นี่บ่อยากเบิ่ง อยากเบิ่งเพิ่นตำข้าวบัดนี้เพิ่น ผมเพิ่นกำลังตำอยู่ ผมเข้ามาเพิ่นรถถิ่มสากไปอาลาดผู้หนึ่งนี่ผู้สาวเพิ่นอยากอาย มันอยู่ใกล้น้ำเซบ่บ้านเฮา ติดน้ำเซเลยบ่ อ๋อ นี่ครับ น้ำเซก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ เพิ่นก็สิไปตักน้ำเอาน้ำเซขึ้นมาใช้มากิน นี่ครับ ตำทอน อยากเบิ่ง อยากเก็บภาพบรรยากาศการตำข้าว เอาตำเบิ่งดู นี่ ตำเลย ตำเลย หลังจากตำแล้วมันก็สิเอาขึ้นมาฝัดนะครับ จนกว่าสิเป็นข้าวสาร ตำแล้วก็ฝัดแล้วก็ตำอีกนะครับ ตำอยู่นี่แหละจนฝัด เหลือแต่ข้าวสารนะครับ ฝัดแกบฝัดอันนั้นออก ปลายข้าว ข้าวปลาย ฝัดออกให้ไก่ ให้ไก่ ให้เป็นให้ไก่ ก็สิเหลือแต่ข้าวสารบัดนี้ ก็สิเอาไว้มาไว้นึ่งเนาะ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นฝัดบัดนี้ ฝัด ฝัด ฝัดดู สิเก็บภาพในบรรยากาศ เนี่ย นี่ครับ นี่บรรยากาศเพิ่นฝัด นี่เพิ่นฝัดแล้วนะครับ บรรยากาศการฟัดข้าว ตำแล้วก็มาฟัดจังซี่นะครับ ฟัดออกแล้วเพิ่นก็สิแยกออกนะครับ กว่าสิได้จังซี่ก็ใช้แฮงหลายเติบ อ่ะ นี่ครับ ภาพบรรยากาศการตำข้าวนะครับ อยู่บ้านตุ้มลีไฮ เมืองตะโอ้ย แขวงสาละวัน ลงไปทางนั้นก็สิเป็นน้ำเซนะครับ บรรยากาศเฮือนซานเพิ่นก็ประมาณนี้นะครับ ลงไปทางนั้นก็สิเป็นน้ำเซนะครับ เซระนอง นี่ครับ เอาไปเบิ่งบรรยากาศ เก็บมาบรรยากาศ โอ้ มีแต่ผู้สาวน้อยบัดนี้ ว่ามันอีหยัง แต่ผู้สาวน้อย บ่ได้โรงเรียนบ่อีหล่ามื้อนี้ เรียนอยู่ แต่เลิกแล้วบ่ พากันเรียนอยู่ชั้นใดล่ะนี่ ฮะ ป.ใด ชั้น ป.ใด ฟังคำลาวออกบ่ ฟังออกอยู่บ่ สงสัยสิฟังบ่ฮู้เรื่องกัน <laughs> เพิ่นอาจสิฟังบ่รู้เรื่องคำลาวนะครับ เพราะว่าเพิ่นใช้ภาษา
ได้ โทรทัศน์ก็ชูลกหมดเลย เนี่ยได้เนี่ย
ฮะ อันเด็กน้อยซุมนี้เพิ่นฟังคำลาวบ่ออกบ่
เออ
ฟังบ่ออกเนาะ
ฟังความลาวแล้ว
เออ นี่เพิ่นถามเพิ่น เพิ่นมีแต่หัวซื่อ เพิ่นสงสัยเพิ่นฟังความลาวบ่ออก เอาไว้หยัง บ๊ายบายเป็นจังได๋ บ๊ายบายได้บ่ บ๊ายบายเบิ่งดู นี่ บ๊ายบายดู เออ นี่ บ๊ายบาย นี่ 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 บ๊ายบาย บ๊ายบายดู บ๊ายบาย นี่ นี่ครับ เด็กน้อยน่ารักนะครับ ครับ เนาะ เด็กน้อยอยู่บ้านตุ้มลีไฮนะครับ เมืองตะโอ้ย แขวงสาละวัน แขวงสาละวันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านเพิ่น บ้านหลังเก่าๆ ก็ยังมีนะครับ นี่ วิถีชีวิตชาวชนบทนะครับ ในเขตเมืองตะโอ้ย เมืองตะโอ้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ บ้านแต่เก่าแต่กี้ ทรงเก่าๆ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ เอามาชมบรรยากาศเพิ่นตีพร้า แม่นอยู่บ่ ตีพร้าบ่ ตีพร้าตีมีดบ่ครับ
ชื่ออ้ายแนวใด
คนล่าฝันชาแนลเด้อ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่พุ่นละ ทางไทยพุ่นละ
อีหลีบ่ ย่านตั๋วบ่จัก
<laughs> บ่ละ อำนาจ อันนี้แม่นหยัง คือมีดหยังนี่
มีดเสียหญ้า
เสียหญ้าจังซี่บ่ โอ้ นี่ครับ มีดเสียหญ้า แล้วเพิ่นสิมาตีให้มันคมๆ เวลาเฮาเสียหญ้า เฮามือจังซี่แม่นบ่ คล้ายๆ กับเกี่ยวข้าวนี่เนาะ
แม่น
อ๋อ นี่ครับ เพิ่นสิตี อันนี้มีด มีดเสียหญ้าครับ นี่ นี่ มีดเสียหญ้า นี่ สิประมาณนี้นี่ นี่สิเสียจังซี่นี่ครับ นี่เสียจังซี่
จูบอันเกียวตา
นี่ เสียจังซี่นี่ เวลาเพิ่นเสียหญ้าไฮ่หญ้าอันนั้นเนาะ หญ้าแม่นบ่
แม่น
เสียหญ้าไฮ่นี่ บ้านตุ้มลีไฮนะครับ มาเห็น นี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดหม่องสิตีมีด <laughs> ขอบใจหลายเด้อ ขอบใจหลายๆ ครับ นี่ รีวิว FC เฮาได้เบิ่งครับ ผมเดินทางมาเมืองนองนะครับ มื้อนี้ นี่ครับ ได้มาแวะเล่นเฮือนบ่าวตุ๊กนะครับ ตุ๊กวิถีลาวนี่ครับ นี่ครับ
โอ้
นี่ครับ นี่ครับ ตุ๊กวิถีลาว
สบายดี ครับ สบายดีและสวัสดีเด้อ FC คนล่าฝัน Channel แม่นบ่
คนล่าฝัน Channel ครับ
ครั้งแรกเลยที่เพิ่นได้เดินทางมา
นี่ครับ
พบกับบ่าวตุ๊ก แต่ว่าเดินทางมาเมืองนองนี่หลายครั้งเลยเนาะ
มาเทื่อหนึ่ง
มาแต่ไสนี่
มาจากท่าปางทอง แล้วก็มาตุ้มลาน
อ๋อ
ออกจากตุ้มลานก็มาตะโอ้ย
มาตะโอ้ย
แล้วจั่งมานี้
จั่งมานี่
บ่เคยมาจักเทื่อ
ยิงยาวเลยบ่ หรือว่า
ยาวเลย
ยิงยาวนี่เลย
จากท่าปางทองมาเลยนี่
จุดประสงค์ก็คือสายเลาะเลยเนาะ
สายนี่ ออกนี่ก็คิดว่าจะไปเมืองเซโปน แล้วก็สิไปวีระ
อ๋อโอเคเลย
แต่ว่าก็เลยมีโอกาสนี่ครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาพ้อกับบ่าวตุ๊กวิถีลาวนะครับ นี่ครับ
ยินดีต้อนรับเด้อ
ยูทูบเบอร์ดังของเมืองลาวอีกคนหนึ่งนะครับนี่
ยินดีต้อนรับเด้อ นี่ครับ เมืองนองยินดีต้อนรับ Welcome to เมืองนองเด้อ
นี่ครับ
สามารถ
บ่าวนอง เอ้ย บ่าวนองครับ บ่าวตุ๊กครับ
สามารถมาเที่ยวมาชมได้เนาะ พอดีบังเอิญมา พอดีเพิ่นมาจอดแวะต่อหน้าบ้านของบ่าวตุ๊กเลย ก็เลยมาทักทายเพิ่น
เพราะว่า
เพิ่นก็หากะเฮ็ดยูทูบเนาะ
เพิ่งเฮ็ดนั่นล่ะ